ทุกคนอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ หลงลาบูกี้ค่ะ น่ารักมาก เป็นเด็กที่น่ารักมากแล้วเป็นเด็กอารมณ์ดีอ่ะ แล้วดูแบบเวลาอยู่กับพ่ออยู่กับใครที่อุ้มเขาก็จะซบ โดยเฉพาะอยู่กับคุณพ่อเขา เขาแบบ ละมุนมาก แล้วเวลาปายอุ้มก็ละมุนมาก ลาบูกี้ของพี่ปายปากเหมือน ไอ พี่ปายเขาจริงๆนะทุกคน ปากเขาเนาะ น่ารักอ่ะ ตอนนี้คือแบบหลงอ่ะบุ๋มเห็นแล้วบุ๋มทนไม่ได้บุ๋มแบบว่า หยุดดูแล้วก็ดูไปยิ้มไปน่ารัก น่ารักมาก เป็นเด็กที่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไง นางน่ารักจริงๆ ดูสิทุกคนนิ่งซบพ่อแบบว่า ดูละมุนมาก คุณพ่อก็แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้คุณลูกไง คุณพ่อลูกสามอะเนาะ อย่างว่าแหละ ลูกสาวก็อ้อนพ่อแบบ โอ้ยน่ารักจริงๆ น่าสงสาร พอเห็นแล้วสงสารลาบูกี้เลย ดูคุณแม่พูด น่ารักจริงๆ ตอนนี้ก็แบบหลงลาบูกี้ค่ะ หลงลาบูกี้ด้วยนะทุกคน น่ารักอ่ะ
ปากเหมือนพี่ปายเลยครับ วันนี้พี่ปายโทรมาหมามาไม่ได้รับหมามาติดประชุมเพิ่งเห็นครับ
กี้ทำไมอะลูกน่ารักจังเลย
กี้อ้อนพ่อเห็นไหมพ่อไม่ให้ความรักกับกี้เลย ไม่ค่อยได้อุ้มกี้ไงน้องพลอย สงสารกี้
โอ้
ผมอะ
คิดถึงป้าสงสัย
อ๋อคิดถึงอ๋อคิดถึง
พี่อุ้มเขาแบบตกอาทิตย์ละครั้งได้เฉลี่ยเพราะว่าลูกสาวเกาะแขนขาพี่โกะก็ไม่ให้อุ้ม
ก็ว่าจะอุ้มปุ๊บโกะก็เข้ามาขวางละ ใช่ป่ะโกะก็เข้ามาแบบว่ากันกันกัน
เกาะขา
โกะก็เข้ามาบอกป้าป้าอุ้มป้าป้าอุ้ม
บอกว่าอุ้มกันให้อุ้มก่อนไง
อ๋อ กี้เขาแบบได้ป๊าป๊าได้อุ้มเขาอาทิตย์ละครั้งเองมั้ง
อ๋อคิดถึง
ละครั้งเราแวบๆเพราะว่า ผมมาลูกคนเล็กอะค่ะป้าพลอย ต้องหาความรักจากป๊าป๊าเอง
อ๋อ
ตอนกลางคืนป๊าป๊าก็กล่อมสองสาวเล่านิทานก็ไม่เคยได้อยู่กับเขาตอนกลางคืน
เออไม่ได้กล่อมกี้
อ๋อพี่
กี้ก็ต้องโหยหาความรัก กี้เราโหยหาความรักความเมตตา
มีเพลงด้วยมีเพลงประกอบด้วย
อุ้มอาทิตย์ละครั้งก็ยิ่งไม่จริงนะเยอะกว่านั้นนะ
แล้วพอมีไอนิดนึง
ไม่พี่เฉลี่ยแล้วมันแป๊บๆด้วยไง
เนี่ยพอกินยาเนี้ยแหละ
เฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งเองกี้เขาพี่อุ้มเขาน้อยมากเลย
ยาสีแดง ขอเกี้ยวไปได้
น้องถึงบอกว่าเออพี่แบบอุ้มกี้บ้างอุ้มกี้บ้างเขาถึงแบบโหยหาขนาดนี้ดูสิเมื่อกี้พี่ไม่เห็นค่ะกี้แบบโวยวายโวยวาย
สงสาร ไม่เป็นไรตอนนี้พี่โกะหลับไปแล้ว
เหรอ
เออ
กี้ฮับ
พี่โกะหลับแล้วลูก
เป็นไงฮับ โหยรู้สึกดีที่ได้ซบป๊าป๊า
พี่โกะหลับแล้วไง สงสารพี่ มามาพูดแล้วสงสารพี่เลย
ก็ใช่อ่ะ พี่ฮาบก็ผมอะฮาบไม่ค่อยถูกป๊าป๊าผมอุ้มหรอกครับ ป๊าป๊าเขามีพี่สาวที่ต้องดูแลกล่อมทุกคืนครับ ผมก็จะอยู่กับพี่เลี้ยงของผมและเต้าของผม
อะไรพี่จะดูอะไร
ครับเอาอะไรครับ ไต่มาหาเลย เอาไป ให้แล้วฟัดแล้วไม่เจอนานฟัดซะเลย ฟัดฟัดฟัด ไม่เจอนานฟัดซะเลย ที่รักเอาเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว เขาเข้าอีกแล้ว
เดี๋ยวที่ดูให้น่าจะอยู่ตรงนู้น